มาจ้ะพี่น้อง ตำซั่วนะคะ ใส่หน่อไม้ มีแคบหมูมีกุ้งนะคะ แซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาวันนี้แม่จะพามากินตำ ตำซั่ว มีหน่อไม้ด้วยนะ ตำซั่วค่ะ มาเด้อ กระซิบกระซาบเดี๋ยวลูกสิตื่นมีผักเคลนะคะ โปรตีนสูงนะเนี่ย อืม ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงตอนบ่ายอะไรมั้งเนี่ย เดี๋ยวสี่โมงเย็นนี่ไปกินข้าวบ้านเพื่อนนะ เพื่อนรุ่นน้อง ยี่สิบเก้า ปีคนโปแลนด์มันจะเฮ็ดแกงเขียวหวานให้วินนี่กิน <laughs> บอกว่าบ่ต้องเฮ็ด อยากโชว์ฝีมือเฮ็ดกับข้าวให้เฮากินนะ เพราะว่าลูกเขากับลูกเขามักเล่นนำกันเนาะ ก็เลยได้เป็นหมู่กัน <laughs> ลูกเขาเป็นผู้ชาย ผู้บ่าวน้องโซเฟีย <laughs> ลูกเล่นนำกัน แม่กับปาร์ตี้ด้วยป่ะเนี่ย เขาก็มีลูกน้อยกันพี่น้อง ลูกเขาเป็นไอ้รุ่นโนอาเดือนหนึ่ง ลูกเขาสี่เดือน ท้องพร้อมกัน ไล่ๆกัน เพราะว่าอากาศมันเน่า เราก็จะแพลนกันแบบว่าวันนี้ลูกเขามาเล่นบ้านเราบ้าง พรุ่งนี้เราไปเล่นบ้านลูกเขาบ้างสินะแม่ ไปประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อันทั้งเยอรมัน วันนี้ไปเล่นกับเพื่อนคนนี้ พรุ่งนี้ไปเล่นกับเพื่อนอีกคนนึงเห็นไหม หลังเลิกเรียน หลังเลิกอัน จากอนุบาลนะ โอ้ย ขอโทษค่ะพี่น้อง พวกแม่ๆก็ ดื่มกันแต่แบบดื่มเบียร์แบบไม่มีแอลกอฮอล์ แต่วินนี่ไม่เคย ไม่ค่อยได้เอารูป บ่ค่อยได้ถ่ายรูปลงเด้ เวลาเขาไปเล่นนำหมู่ เพราะว่าฝรั่งเขาบ่มักให้ถ่ายรูปนะพี่น้อง อืม คนก็สิคิดว่าตาวินนี่อยู่แต่เฮือนบ่ก็ ลูกเลิกจากขี้ตากะ ไปเล่นบ้านหมู่จั่งซี้นะ ไปเป็นเพื่อนฝรั่ง มีประโยชน์มากเลยใบเนี่ยราชินีแห่งผักสีเขียวค่ะ หนูอาจจะตื่นมาวะ คบหมู่ฝรั่งก็ดีเลยพี่น้อง mindset เขาดีดี แต่มีหมู่ฝรั่งก็ดีคือกันเด้พี่น้อง เขาบ่อิจฉากันเขาบ่เว้าพื้นกันเด้ <laughs> mindset เขาดีนะ เขาไม่ได้ช่วยเหลือเขาอย่างนั้น แบบ ประมาณว่าไอ้ แต่เธอยุ่งยากให้ฉัน เดี๋ยวฉันเลี้ยงน้องโซเฟียให้ แบบหมู่นะ เอาโซเฟียมาฝากไว้จักชั่วโมงสองชั่วโมงเธอจะไปเฮ็ดอีหยังก็ได้จังซี้แหมแบบหมู่ฝรั่งนะเขาเขาสิมักแบบว่ายื่นข้อเสนอให้เราดี ว่า เธออยากไปนั่นไปนี่ก็บอกฉันเด้อ หมู่คนนั้น ประเทศหยังก็บราซิล บ้านอยู่ใกล้กัน อืมตื่นแล้ว โนอาฮัลโหล ฮัลโหลโนอามาม่าเฮีย มาม่าเฮียลูก Siehst du ไม่กินข้าวก่อนนะลูกนะ โอเค โอเค อืม อืม อืมฝรั่งเศสแกงเขียวหวานกินตอนสี่โมงแลงตอนนี้ประมาณบ่ายโมงค่ะพี่น้อง เขาเที่ยงไปเนี่ย กินรองท้องไปก่อนนะ ไม่เนี่ยเป็นคนสวนเนี่ยเขาเฮ็ดแกงเขียวหวาน น้องมาถามว่าเฮ็ดจั่งใด แต่พี่นี่ก็บ่แม่นเป็นคนมักกินแกงเขียวหวานนะพี่น้องบ่มักกินอาหารไทยมักกินอาหารอีสาน แต่ว่าหมู่สิเฮ็ดให้กินก็เออ นี่นี่เป็นพี่เขาตั้งเก้าปี แปดเก้าปีอะอืม แต่ว่าด้วยความที่ฝรั่งเขาตัวใหญ่นะ บ่มีไผเชื่อว่าวินนี่อายุสามสิบเจ็ด เขาคิดว่าวินนี่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าจ้ะ อืม คนเอเชียตัวหน่อยนะ นั่งเด่นคนเดียว โนอา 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 สงสัยจะได้เอารถเข็นมาไว้นี่ พักเบรก รถเข็นแล้วก็นั่งจะได้เห็นหน้าแม่ อืมดิอุ้มลูกกินเลย <laughs> อย่านะอย่าหันมานะดีดเข้าตานะ ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง นางบ่ยอมนอนรถเข็น ไม่ยอมนอนแม่ก็ไม่ได้กินนะจ๊ะ อืม อืมแซ่บ ลงไปนอนรถเข็นไป อืม เอานี่รอด ช่วงนี้ติดแม่แฮง ต้องให้อุ้มนะ เมื่อวานนะ โนอายังไม่ออกฝรั่งเหมือนเหมือนโซเฟีย ว่ายังหน่อยอยู่ โซเฟียสิออกฝรั่งกว่าแต่ว่าโซเฟียสิออกตอนออกฝรั่งนี่ก็สองสามขวบเด้ ก่อนน้อยๆก็บ่ค่อยออกฝรั่งแต่สีตานางเป็นสีเทานะพอใหญ่ขึ้นมามันก็ออกเป็นสี สีจังใดดอกสี ทั้งน้ำตาลทั้งเขียวทั้งเหลืองมีเบิดอะ โนอา มันไม่มี เอาออกมาทางเอเชีย ลูกผู้ชายมันคือแม่ คอยดูตอนโต แต่ผมต้องสีน้ำตาลแน่ตอนนี้ก็ ตอนนี้น้อยโซเฟียกับผมดำเท่าใหญ่มามันก็ออกน้ำตาล อืมอืม อ่ะ มองอะไรลูก หนูไม่ให้แม่กินข้าวเหรอ อยากกินด้วยเหรออืมป้อนอะโวคาโดกับกล้วยกินไรคือยังไง มันก็หนึ่งผัก หนึ่งอันเพราะยังไม่ถึงหกเดือนก็กินผักไปก่อนพวกผักเออ ผักหนึ่งพวกแครอทพวกฟักทอง เหมือนเขาตัว ตัวยาวตัวน้ำหนักเขาอยู่ เจ็ดกิโลกว่าแล้วเนาะโนอานะหมอเขาก็เลยให้กิน จริงๆต้องกินตอนหกเดือนแต่ว่า โนอาหมอให้กินตอนเนี่ย ห้าเดือนป่ะวะ ให้ลองเชิงไปก่อน นางกินนะ หนึ่งผักบรอกโคลีแครอท ฟักทองบางทีกับแบบ คะคะสลับกันไป spinach ผักโขม มันฝรั่ง แล้วก็ปั่น มันก็หยดน้ำมัน น้ำมันเอ่อ ว้า หยดใส่กับอาหารเนาะ แต่ว่าบ่แม่นน้ำมัน olive oil ได้อีกอันนึง หยดใส่นิดนึงตอนสิป้อนลูกนะ มันได้ อะไรก็ไม่รู้นะ มันช่วยให้อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้หมอบอกให้หยดใส่ในอาหาร หมอบอก อืมแม่กินไม่ถนัดเลยลูก งอไปนอนก่อนนะ ไปนอนก่อนนะ อืม อืม ลงไปลงไปนอนก่อนนะ อืมจะกินกุ้งยังไงฮะ กินมือเดียวอ่ะ อืม ถ้าจะรอให้เขานอนอีกก็ไม่รู้เมื่อไหร่ จองโรงแรม จะพักอยู่สุขุมวิทยี่สิบสี่ บอกให้เขาเอาสั้นสูงๆให้ พักอยู่สกายวิวเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง <laughs> เพราะว่ามันมี rooftop มันมีสอง step แต่ roof rooftop ที่สูงสุดเขาไม่ให้เอาเด็กขึ้นไปแต่ rooftop ชั้นลงมาเนาะ ไอเด็กน้อยขึ้นไปได้ไงก็เลย นั่นแหละก็เลยเลือกโรงแรมนี้ มันใกล้เอ็มโคเทียเอ็มโพเรียมใกล้สถานีรถไฟพร้อมพงษ์ ถิ่นเก่าไปนี่พี่น้อง สุขุมวิทยี่สิบสี่ เมื่อก่อนฉันก็ทำงานอย่างนั้นละ ซอยยี่สิบสี่ หนึ่งผักอันนี้ให้ลูก แล้วก็ปั่น หนึ่งใส่ หนึ่งใส่ฟักทอง แครอทค่ะ ผสมผสมกันไป แล้วก็ปั่นให้ลูกกิน เรื่องกับข้าวเด็กมันถนัดนี่เนี่ย อันใดมีวิตามินเนี่ยโอ้ย มีครูสีผักนะ น้องโซเชียลนี่ กินหลากหลายเฮ็ดแต่แซลมอนให้กินนะ หนึ่งแซลมอนแล้วก็ผักหลากหลายชนิดหลายสี แล้วมาปั่น มันเป็นนวลไปลูกบ่ะ นวล อืมอืม มานอนกันมากินข้าวก่อนแล้ว อืม ตื่นตอนแม่กินตลอดเลย ไอ้คนนี้เนี่ย อืม แล้วแดดเดียวหุ่ม งำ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  จับมือแม่ไปแล้ว อืม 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 อืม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  โนอา ไป ไปแล้วพี่น้อง โนอาก่อกวนนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ปะปะปะแม่ไปละแม่ไปละ